สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะคะ กลับมาในคลิปนี้จะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกได้ว่าถ้าหมดแล้วต้องรีบกลับไปซื้อหรือว่าเรียกได้ว่าเป็น item ที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ จะมีอะไรบ้างวันนี้เลือกมาทั้งหมด สิบ อย่างด้วยกันให้ทุกคนได้รู้นะคะอันดับแรกมาดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นตัวนี้นะคะเป็น Derma Action Plus by Watsons นะคะเป็นอ่า Cleansing Water นะคะ ใช้มาก็หลายขวดแล้วนะ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ที่เก็บไว้ <laughs> คือยังเก็บไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเก็บขวดไว้ทำไมนะคะ ก็ตัวนี้นะที่จะใช้อยู่สองสูตรด้วยกันนะคะ แต่ว่าเขาจะมีอยู่สามสูตรนะคะ สีชมพูจะเป็น สูตรที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ ส่วนสีฟ้าจะเป็นควบคุมความมันนะคะ ส่วนสีเขียวจะเป็น ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนั่นเอง แต่ว่าจะใช้สีฟ้าซะมากกว่านะคะ ก็อันนี้หมดไปแล้วสองขวดนะ ต้องเอาไปทิ้ง อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เองนะคะ ส่วน cleansing นี้วิธีการใช้ของนัตตี้ นัตตี้จะใช้ ตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือเราแต่งหน้าใช่ปะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ บีบลงบนสำลีประมาณสองครั้งนะคะ แล้วก็เช็ดให้ทั่วหน้า แต่ว่าเว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอบดวงตาจะเช็ดเช็ด remover อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือจะเช็ดประมาณสามครั้ง สามครั้ง หรือว่าใช้สำลีสามแผ่นนั่นเอง เช็ดจนกว่าสำลีจะสะอาดนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้มันก็เป็นแบบสูตรน้ำนะคะ จะไม่มีน้ำมันนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวมันด้วย เหมือนนัตตี้นัตตี้เป็นคนที่ค่อนข้างผิวมันหน่อยนะคะ ก็จะใช้เป็นสูตรน้ำจะโอเคนะคะ ราคาประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาท ซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาเลยนะคะ ก็โอเคมากๆ ตัวนี้ก็อยากจะแนะนำทุกๆคนให้ไปลองกันดู ราคามันก็โอเคนะคะ ตัวต่อไปที่หมดแล้วต้องซื้อซ้ำนั่นก็คือเป็น Makeup Remover Makeup Remover ของ Maybelline นะคะ ก็ใช้มา หลายขวดแล้วเหมือนกัน จำไม่ได้ว่าใช้มากี่ขวดแล้วนะคะ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะมีขนาดใหม่ที่มันใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวนี้อีกนะ ก็ประมาณเท่าไหร่ น่าจะสามร้อยกว่าบาทนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กนะคะ ขนาดพกพาเดินทางอะไรอย่างนี้ก็พกได้นะคะ ก็ตัวนี้จะเก้าสิบเก้าบาท ส่วนตัวนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะ ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่ก็ไปดูกันได้ มีขายทั่วไปนะคะ บูธวัตสันเซเว่นก็มีบิ๊กซีโลตัสห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีหมดนะคะ ส่วนวิธีการใช้ตัวนี้จะใช้เช็ดรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากได้นะคะ ก็คือจะเขย่าก่อน ให้มันเข้ากันแบบนี้แล้วก็จะหยดลงบนสำลีนะคะเสร็จแล้วก็จะแปะ บริเวณรอบดวงตาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีแล้วก็ค่อยๆเช็ดออกนะคะย้ำว่าต้องค่อยๆเช็ดออกนะคะ เพราะว่าดวงตาของเราค่อนข้างบอบบางเดี๋ยวริ้วรอยจะถามหาได้นะคะ นี่คือเป็นอันดับที่สองที่หมดแล้วต้องซื้อซ้ำนะคะ ตัวต่อไปนั่นก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์จาก Smooth E โทนเนอร์ใช้อยู่ยี่ห้อเดียวนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เป็น Smooth E Baby Face Acne Clear Whitening Toner นะคะ ส่วนตัวนี้มันก็จะ ควบคุมความมันได้ด้วยนะคะ วิธีการใช้นะคะก็จะใช้หลังเราล้างหน้าเสร็จในตอนกลางคืน หรือก่อนนอนนั่นเองนะคะ ก็จะหยดลงบนสำลีเช็ดเบาๆให้ทั่วใบหน้านะคะนัตตี้จะเช็ดตามแนวขนนั่นเองนะคะ พอเช็ดตัวนี้เสร็จแล้วก็จะตามด้วยครีมบำรุงทั่วไปเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า บาทประมาณนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ Big C Lotus ได้เลยนะคะ บูธวัตสันก็มีนะคะ ก็ไปซื้อกันได้กับโทนเนอร์จาก Smooth E นะคะ ตัวต่อไป ที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้ เคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่ใช่ไหมนะคะ ตัวนี้จะเป็น Queen Snow Whitening Cream นะคะ จะเป็นเหมือน อ่า ซี ซี ครีมที่แบบปรับสภาพผิวของเราให้มันขาวขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าคือตัวนี้เนี่ยถ้าทาหลายรอบมันก็จะขาวขึ้นมากไง เออ มันก็จะเป็นเขาบอกว่าเห็นผลทันทีนะคะ เนื้อครีมสีขาวดั่งหิมะเข้าเคลือบผิวให้สว่างมีออร่าได้ในทันทีที่ใช้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะควบคุมความมันได้ วินาทีเป็นคนที่หน้าหน้าข้างมันมาก แต่เจอตัวนี้เอาอยู่เลยนะ คุมมันได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่า มันเคลือบผิวอยู่ คือมันเคลือบผิวปรับสีผิวให้ขาวขึ้นทันทีที่ใช้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าหลังจากใช้ เจ็ด วัน ริ้วรอยลายดูจางลง สีผิวสม่ำเสมอ ช่วยฟื้นฟูรอยแผลเป็นบนผิวหน้าได้ด้วยนะคะ หน้าตาของกล่องมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นวิธีใช้เห็นปะ เขาทาข้างหนึ่งมันจะขาวมากนะคะ ก็เป็นวิธีใช้ นะ เคลือบผิวได้ในทันทีนะคะ แล้วก็ข้างในมันจะเป็นซองแบบนี้นะคะ ข้างในกล่องมันจะเป็นซองแบบนี้ นี่ ก็ใช้ได้ค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่าเราใช้นิดเดียว แล้วก็ หมุนเปิดฝามา เนื้อครีมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้วิธีการใช้ของนัตตี้ก็คือนัตตี้จะผสมกับรองพื้นหรือว่า บี บี ที่ใช้ทุกๆวันก่อนแต่งหน้านะคะ เพราะว่ามันจะช่วยปรับสีรองพื้นให้มันขาวขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะช่วยควบคุมความมันระหว่างวันได้ค่อนข้างดีนะ เห็นปะ มันจะขาวขึ้นทันทีเลย เหมือนซีซีนะ เออ สีผิวจะขาวขึ้น นี่ เห็นปะ แต่ถ้าทากับถ้าทาตัวนี้เดี่ยวๆอ่ะมันจะเป็นคราบมันค่อนข้างที่จะเกลี่ยยากนิดหน่อยนะคะ ก็ต้องผสมกับครีมบำรุงหรือว่าผสมกับ กันแดดหรือผสมกับ บี บี ที่เราใช้อยู่ทุกวันดีกว่านะคะ ค่อยทาลงไปบนผิว และนี่ก็คือ favorite อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ต้องมีราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทซื้อได้ที่เซเว่นก็มีนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางสาขา มีที่บูธวัตสันก็มีนะคะ ก็ไปดูกันได้กับ Queen Snow Whitening Cream นะคะ ถ้าจดไม่ทันยังไง ก็กด pause วิดีโอแล้วค่อยจดละกันนะคะ เพราะว่านัตตี้จะไม่ขึ้นแคปชั่น วิดีโอนี้นะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นแป้งฝุ่นตัวนี้ที่ใช้มันนานมากๆเลยจริงๆ แล้วก็ ใช้มาหลายตลับแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็ซื้อมาตุนไว้นะคะ อันนี้จะเป็นของ Twelve Plus นะคะ เนียนบางเบาควบคุมความมันถึงขีดสุดนะคะ ตัวนี้จะใช้หลังจากที่ลงรองพื้นลง บี บี เสร็จแล้วเป็นการเซตนั่นเองนะคะ ส่วนแป้งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสัมผัสใหม่ของแป้งฝุ่นเนื้อละเอียดบางเบาที่ประสานเทคโนโลยีของ Extra Oil Control ช่วยควบคุมความมันให้ผิวพร้อมคืนความชุ่มชื้นด้วย Aqua Lock Network นะคะ ผลลัพธ์คือผิวเนียนสวยเปล่งประกายเสน่ห์ได้ถึงขีดสุดนั่นเอง ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ แล้วก็มีสารกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะคะ อันนี้ซื้อตอนเขาหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตลับหนึ่งประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็โอเค ข้างในก็จะมีพับแล้วก็เป็นแป้งฝุ่นแบบนี้นะคะ ใช้เซตเวลาแต่งหน้าเสร็จ ใช้มาเยอะมาก โอเคเลยนะคะ ตัวต่อไปเป็น อันนี้ อันนี้จะเป็น ยูทิปเจลสีชมพูนะคะ เขาจะมีสีชมพูแล้วก็สีส้มนั่นเอง แต่ว่าที่ใช้สีชมพูนะคะ ก็คือเวลาที่เราลงรองพื้นเสร็จนะคะ แล้วก็อยากให้แก้มมีสีชมพูที่มันดูแบบใสๆดูธรรมชาติก็จะใช้ตัวนี้ได้ลงแก้มเลยเลย วันนี้ก็ลงตัวนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยแป้งฝุ่นนั่นเอง คือตัวนี้ก็ทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากนะคะ ก็จะเป็นใสๆนะคะ น่ารักน่ารักสไตล์วัยรุ่นนะคะ ก็ไปซื้อกันได้ ยูทิปก็มีขายทั่วไปเหมือนกัน เซเว่นก็มีตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ส่วนตัวนี้ราคาประมาณ ห้าสิบเก้า บาทน่าจะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น favorite ด้วยนะคะ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะ สงกรานต์ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะ มาดูเป็นอายไลเนอร์ละกันนะคะ อายไลเนอร์ตัวนี้ก็ใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดเลยยังไม่เปลี่ยนใจนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Maybelline Hyper Hyper Sharp Liner นะคะ เส้นมันจะค่อนข้างคมเฉียบแล้วก็เส้นเล็กนะคะ เพราะว่านัตตี้เป็นคนที่ชอบกรีดอายไลเนอร์แบบว่าเส้นเล็กๆนะคะ ก็เลยไม่ได้เลือกที่มัน หัวใหญ่กว่านี้นะคะ จะเลือกเส้นเล็กเห็นปะ แล้วมันก็จะไม่เป็นแพนด้าแล้วก็กันน้ำได้ในระดับหนึ่งด้วยนะคะ ราคาตัวนี้ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าถ้ามีช่วงโปรโมชั่นก็จะลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บ้าง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บ้าง อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะ มีขายห้างสรรพสินค้าทั่วไปบูธวัตสันมีหมดเลยนะคะ กับ Maybelline Hyper Sharp Liner นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะเป็น มัสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ซึ่งนัตตี้เป็นคนไม่เขียนคิ้วนะ แต่ว่าเป็นคนที่คิ้วค่อนข้างแบบหนาเยอะอยู่แล้ว ก็เลยใช้เป็นมัสคาร่าปัดคิ้วให้คิ้วมันดูสี drop ๆลงดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่ปัดเนี่ยมันจะดูเข้มมากเลย คือผมก็เข้มด้วย ตาก็เข้มด้วย คิ้วก็ยังเข้มอีก มันก็จะแบบ ดูเข้มไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างนี้ ก็เลยใช้เป็นมัสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ของ Maybelline ใช้อยู่ยี่ห้อเดียวนะคะ ส่วนสีเขาจะมีอยู่สามสีด้วยกัน อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วเขาก็จะมีโทนสีออกแบบสีทอง แล้วก็มีโทนสีแดงก็เลือกตามสีผมของแต่ละคนได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้หัวมัน อันนี้เลือกสีน้ำตาลเข้มค่ะ เพราะว่า ผมนัตตี้สีดำนะคะ ตัวนี้ก็ใช้แล้วมันก็จะไม่แข็งนะ มันก็จะเป็น ขนคิ้วก็ยังเป็นขนคิ้วอยู่นะคะ โอเคเลยนะกับ Maybelline นะคะ ราคาประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็แล้วแต่โปรโมชั่นเหมือนกันก็ไปดูกันได้ บูธวัตสันห้างสรรพสินค้าทั่วไปเช่นเดียวกัน มาถึงตัวต่อไปนะคะ เป็น ครีมบำรุงนะคะ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลย เป็นวิตามิน อี นะคะ ของ แบรนด์ Natural นะคะ Skin Rejuvenator เป็นวิตามิน E ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างหน้ามันหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องรักษาความชุ่มชื้นของใบหน้าไว้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าผิวหน้าเราเนี้ยมันแห้งมากนะคะ น้ำมันมันก็จะผลิตออกมามากนะคะ คือผิวแล้วเนี่ย เฮ้ย มันเห็นว่า มันแห้งมากนะ มันก็เลยต้องผลิตน้ำมันออกมามากเพื่อมาเคลือบผิวให้มันแบบดูชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นผิวมันผิวแห้งหรือผิวอะไรก็ต้องบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิตามิน อี ที่ใช้ แต่ว่าจะใช้เฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างมันนิดนึงนะคะ อันนี้ราคาประมาณ ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ กว่าบาทนะคะ ก็ไปเลือกซื้อกันได้ แล้วก็ตัวสุดท้าย สุดท้ายแล้วใช่ปะสุดท้ายนะคะ เวลาที่เป็นสิวขาดไม่ได้เลยจริงๆกับผงพิเศษนะคะ มีเยอะมากนะคะ ก็ผงพิเศษนี้จะช่วยเวลาที่แบบเราเป็นสิวอักเสบ หรือว่าเราบีบสิวมาแล้วสิวมันเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยผสมกับน้ำเปล่า หรือว่าผสมกับอ่า ไอตัวแต้มสิวที่เป็นน้ำอะไรเงี้ยก็ได้เออนะคะ แล้วก็ไปแปะแปะลงบนสิวนี่เองก็จะทำให้สิวเนี้ยมันหายเร็วยิ่งขึ้น มันทำให้สิวแห้งยิ่งเร็วยิ่งขึ้นนะคะ กับผงพิเศษก็ซองประมาณ สิบสอง บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยมีหมดนะคะ ร้อนอ่ะ โอเค วันนี้หมดหมดแล้วทุกอย่างนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยละกันนะคะ ยังไงก็ติดตามกับคลิปต่อๆไปกันได้นะคะ ว่าจะเอาอะไรมาแบ่งปันกันด้วย สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่คลิกเข้ามาชมแล้วกันนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ กด subscribe กันได้นะคะ กับช่อง nutties หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง กับ Nutty พลอยชมพูนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะติดตามกับหลายๆช่องทางนะคะ Nutty มีหลายช่องทางนะแฟนเพจนะคะ Nutty พลอย search หาได้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ N U T T Y P L O Y Nutty พลอยนะคะ ส่วน Facebook ส่วนตัวเป็น Nutty พลอยชมพูเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ N U T T I E S หนึ่งหนึ่ง นะคะ หมดหรือยัง หมดแล้ว โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ติดตามกันได้ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย